สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปล่อยลูกพันธุ์หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ เยอะมาก เยอะมากครับ ส่วนการปล่อยผมก็ปล่อยแบบบ้านๆครับ คือ พยายามปล่อยที่ตื้นๆ แล้วก็ให้น้องเขาปรับสภาพ เข้าไปเองหาน้ำลึกเองนะครับ โดยการปล่อยกระจายกระจาย บนหญ้าที่มีตะไคร่น้ำแบบนี้รอบหนองแบบนี้นะครับ โรยๆไปเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ โอเค แค่นี้เองครับ จะปล่อยเบาๆก็ได้นะครับ จะปล่อยที่ลึกก็ได้นะครับ แต่ผมชอบปล่อยที่ตื้นเนาะ สุดใครก็สุดมัน ง่ายๆครับ นี่ครับ ลูกหอยขมยักษ์รัตนะ ค่อยๆโรยไปที่ตื้นๆนะครับ โรยไปนะครับ น้องก็จะจมลงไป น้องก็จะเกาะตามที่ต่างๆ เกาะตามกิ่งไม้ต่างๆนะครับ นี่ครับ ลองใส่ในกระมังนี้สักนิดนึง รู้นะ จุ๊บ อัตราการจม 90% นะครับ จมหมดนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ นี่คือลูกหอยขมยักษ์รัตนะประมาณ 3-4 หมื่นตัวนะครับ ปล่อยกันง่ายๆครับ ปล่อยริมตลิ่ง ให้น้องปรับสภาพค่อยๆเข้าหาน้ำลึกนะครับ โอเค แล้วผมขอ อนุญาตปิดกล้องเพื่อจะทำการปล่อยก่อนนะครับ ดูที่ เปลือกแม่เขาที่เสียหายที่ตายนะครับ โอเคครับ